ผมไม่คิดว่าเป็นหมีตัวใหญ่นะแต่ถ้ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเช่นสงครามหรืออะไรเงี้ยอันนั้นไม่ทราบแล้ว
อนาคตเราก็ต้องระมัดระวังนะอย่างที่เรียนก็คือ recession แล้วก็ peak ของตลาดหุ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับนับถอยหลังละ
อัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาแบบระยะยาวนะฮะทำไมถึงต่ำกว่าระยะสั้นนี่ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าอาจจะมีโอกาสเกิด recession หรือเปล่าแต่ถ้าดูระยะสั้นเนี่ยผมยังคิดว่าเศรษฐกิจอเมริกายังแข็งแรงมากชัดๆเลยนะฮะดูจากผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ประกาศมาอัตราการว่างงานก็ต่ำมาก นะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ชัดเจนยุโรปแน่นอนก็ยังเป็นสิ่งที่ทุกคนกังวลนะครับโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มธนาคารก็ยังไม่ได้ฟื้นเท่าไหร่ นะครับเพราะกลุ่มธนาคารเป็นตัวสะท้อนถึงภาพเศรษฐกิจโดยรวม นะครับกลุ่มของยุโรปก็ยังไม่ค่อยฟื้นแต่แน่นอนขึ้นจากจุดต่ำสุดมาแล้วล่ะของเอเชียเองแน่นอน จีนซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็เรียนว่ายังเติบโตได้ดีนะครับแต่แน่นอน ในบางกลุ่มอุตสาหกรรมนะอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็มีความกังวลนะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
ถ้าดู yield curve ก็เหมือนกันนะครับ yield curve invert แล้วเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยตามหลังมาประมาณ 20 เดือน ถึงจะเกิด recession ซึ่งก็แปลว่า yield curve เนี่ยเราเห็นมันเริ่ม invert ไปตอนปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา นับไป 20 เดือนเนี่ยก็จะเป็นปลายปี 2020 เหมือนกัน ก็สอดคล้องกันนะสองอันที่เราดูเนี่ยก็ชี้ว่าประมาณปลายปี 2020 เนี่ยก็ดูมีความเสี่ยงนะครับ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงตลาดหุ้นเนี่ยโดยปกติเนี่ยหุ้นมันจะ peak ก่อนเกิด recession สักประมาณ 6 เดือน งั้นถ้าเกิดเรามอง recession เกิดปลายปี 2020 นะครับ นับถอยหลังมา 6 เดือนก็จะเป็นกลางปี 2020 ถึงจะเป็นช่วง peak ของตลาดหุ้นในรอบนี้นะครับที่เราเท่าที่เราประเมินดู ซึ่งก็แปลว่าถ้าเรานับจากวันนี้ไปจนถึงกลางปีหน้าเนี่ยเราก็จะมีเวลาอีกสักประมาณ 1 ปี เพื่อที่เราจะทยอยปรับพอร์ตได้
อันนี้มีความเป็นไปได้นะเพราะตลาดหุ้นวันนี้เนี่ยไม่ใช่ตลาดหุ้นที่ถูกอีกต่อไปทั้งโลกนะถ้าดูไปปุ๊บเนี่ย จะดูเรื่อง valuation price to book PE ratio หรืออะไรไม่ได้ถูกแล้วล่ะ นะเมื่อเทียบกับในอดีตตลาดหุ้นจะมี correction ไหมผมเชื่อว่าต้องมีอยู่แล้วเพราะเป็นไปไม่ได้ที่ตลาดหุ้นจะดีตลอดไป นะแล้ว นักลงทุนเองก็ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวเรื่องพวกนี้ก็ต้องเข้าใจผมไม่คิดว่าเป็นหมีตัวใหญ่นะเพราะว่าผมยังไม่เชื่อมีเหตุการณ์อะไร ถ้าดูทางด้านการเงินอย่างเดียวผมเชื่อว่า ธนาคารกลางแล้วก็รัฐบาลทั่วไปยังมีเครื่องมือเครื่องไม้พอ นะครับที่จะประคับประคองให้เศรษฐกิจไปได้นะอันนี้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นแต่ถ้ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเช่นสงครามหรืออะไรเงี้ยอันนั้นไม่ทราบแล้ว
รอบนี้เนี่ยถ้าเราประเมินจาก PE ปัจจุบันนะครับแล้วก็ คาดว่า recession มันจะไม่ได้รุนแรงไม่ได้ยาวมากเนี่ยผมก็คิดว่ามันจะลงสักประมาณ 30-35% นะก็ไม่ได้รุนแรงเท่าครั้งก่อน แต่ว่า ก็เยอะเหมือนกัน ถ้าเทียบกับ downside ในปัจจุบัน ทีนี้จะยาวนานขนาดไหนเนี่ยมันอยู่ที่ว่า trigger ในการเกิดเนี่ยมันมีวิกฤตอะไรซ้ำเข้าไปด้วยหรือเปล่านะครับแต่อย่างที่บอกไปเนี่ยถ้าเราดูว่าในปัจจุบันเนี่ยยังไม่เห็นความเสี่ยงอะไรที่มันจะเป็นวิกฤตซ้ำเข้าไปเนี่ยก็คิดว่า recession รอบนี้มันก็คงไม่ใช่ครั้งที่น่ากลัวมาก
ผมว่านักลงทุนระยะยาวไม่ต้อง panic อะไรทั้งนั้นซื้อหุ้นดีก็เก็บไว้เถอะ นะครับอาจจะเพิ่ม cash บ้างนิดๆหน่อยๆเป็นครั้งเป็นคราว ถ้าคิดว่าหุ้นจะมี correction แต่จริงๆแล้วผมไม่เชื่อว่าการที่จะขายหุ้นทั้งหมดแล้วก็ถือเงินสดกอดเอาไว้เฉยๆเนี่ย จะเป็นประโยชน์อะไร นะฮะยกเว้นว่าถ้าคุณมองว่าจะเกิดวิกฤตเหมือนปี 1997 อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งตอนนั้นผมถือ cash 100%นะฮะแต่ตั้งแต่ปี 1997 มาผมไม่เคยถือ cash 100%
ถ้าบางคนก็อาจจะมองว่า ตัวเองเป็นนักลงทุนระยะยาวนะครับสามารถมองข้ามความผันผวนระยะยาวไปได้เลย มองข้าม recession ไปได้เลย ก็อาจจะไปเน้นลงทุนพวกที่เป็น mega trend ต่างๆ หุ้นปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็รู้ว่ามันแพง แล้วก็ทุกคนก็รู้ว่ามัน late cycle เนี่ยหลายๆคนก็กล้ากลัวๆไม่มีใครเข้าไปลงทุน แต่ว่าก็ไม่มีใครขายเหมือนกัน เราก็จะเห็นหุ้นเนี่ย sideway อยู่อย่างนี้นะครับปีที่แล้ว ขึ้นไป correct ลงมาแล้วกลับมาใกล้ๆ high เดิมใหม่เนี่ย ถ้าเกิดมันไม่มี recession สักทีหนึ่งเนี่ยตลาดมันก็คงไปไหนได้ลำบากเพราะเนี่ยถ้ามันเกิดทุกอย่างมันเกิดไปแล้วเนี่ยเรามองว่าเป็นโอกาสมากกว่าที่จะทำให้หลายๆคนเนี่ยสามารถกลับมาลงทุนได้อย่างสบายใจนะแต่ว่าเมื่อวันนั้นมาถึงเนี่ยก็ต้องเตือนใจตัวเองว่า ก็ต้องมีความกล้าที่จะกลับไปลงทุนในยามที่หลายๆคนกลัวนะครับ